ชีวิต 285 ราย เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 3 รายค่ะ และมีผู้บาดเจ็บ 2,783 คน
มันมานอนเฝ้าคนไข้ครับ
ลดลง 276 คนนะคะ
จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดนะคะ ได้แก่เชียงใหม่ 94 ครั้งค่ะจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดก็คือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ไปเล่นสงกรานต์ไหมอะ
12 คน
ที่เห็นหน้ามันอย่างนี้
จังหวัดที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บสะสมสูงสุดนะคะคือเชียงใหม่
มันไม่ได้เล่นสงกรานต์นะครับ มันเป็นพม่าครับ
95 คนด้วยกัน ส่วนจังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตหรือว่าตายเป็นศูนย์มี
มันมานอนเฝ้าคนไข้
7จังหวัดนะคะ
มีแสงด้วย
คือชัยภูมิ ตราด ปัตตานี ภูเก็ต ยะลา ระนอง และอำนาจเจริญค่ะ
ด้านของกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้ออกตรวจก็พบนะคะว่ามีซุ้มขายเหล้าขายยาดองข้างถนนและแบ่งขวดขายค่ะ
นอนเฝ้าคนไข้ไม่ถามกูเลยว่ากูเจ็บสักคำไหม
ตลอดช่วงสงกรานต์ 5 วันนะคะก็สามารถตรวจจับผู้กระทำความผิดกฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ 172รายด้วยล่ะค่ะ
คนไข้ครับ
ขณะที่เทศกาลสงกรานต์ในพื้นที่อื่นๆ
ไม่ใช่ตา
สิ้นสุดลงแล้วนะคะแต่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะงานประเพณีวันไหลลำแสง
เข้าโรงพยาบาลไม่ใช่ว่าเป็นโรคตาครับเป็นโรคท้องครับปวดท้องครับแต่ตา
ตาบวม
เพิ่งเริ่มต้นขึ้นท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
เพิ่งเป็นที่หลังครับ
ซึ่งช่วงเช้าค่ะก็มีพิธีทำบุญตักบาตร